ผู้สอบมายื่นคำร้องขอดูกระดาษคำตอบ 2-5 กุมภานะครับ แล้วก็ต้องมายื่นด้วยตนเองนะครับ แล้วก็การมายื่นก็ให้ใช้ใบคำร้องแบบคำร้องให้ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์สทศ.กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับทั้งหมดและก็สำเนาบัตรประชาชน เสียค่าธรรมเนียมวิชาละ20 บาทต่อคนนะครับ วันที่เราให้บริการดูกระดาษคำตอบคือวันเสาร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 56โดยที่ทางสทศ.จะบริการตามลำดับการยื่นคำร้อง แล้วก็ขอให้ผู้ที่จะมายื่นคำร้องเนี่ยนะครับให้ยึดข้อปฏิบัติมาดูกระดาษคำตอบก็คือ 1 จะต้องมาตามวันเวลาที่นัด แล้วก็รับบัตรคิวเพื่อดูกระดาษคำตอบ 2 การดูกระดาษคำตอบดูได้เพียง1คนเท่านั้น 3 นำบัตรประชาชน พร้อมใบเสร็จรับเงินมาแสดงเป็นหลักฐาน 4 ให้ ควรจดจำคะแนนสอบตนเองเพื่อให้การตรวจสอบกระดาษคำตอบเป็นไปอย่างต้องรวดเร็วขึ้นแต่ห้ามจดนะครับระหว่างการดูคำตอบนี่ห้ามนำดินสอปากกายางลบห้ามจดเข้าไป แล้วก็ห้ามนำข้อสอบเลยต่างๆห้ามจดคะแนนนะครับ กรณีให้ผู้อื่นมาดูกระดาษคำตอบต้องมีใบมอบอำนาจ ใบเสร็จรับเงินบัตรประชาชนของผู้เข้าสอบบัตรประชาชนของผู้มาดูแทนเป็นหลักฐาน ผู้ที่ไม่ได้มาดูกระดาษคำตอบตามเวลาที่นัดหมายถือว่าสละสิทธิ์ เอกสารที่ต้องนำมาในวันที่นัดกระดาษคำตอบก็คือใบเสร็จรับเงินบัตรประชาชน กรณีให้ผู้อื่นมาดูก็ให้มีใบมอบอำนาจใบเสร็จรับเงินบัตรประชาชนของข้อสอบบัตรประชาชนทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแนวปฏิบัติที่สทศ.ทำมา ตลอดนะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะจึง